เราเสพสื่ออะไรหรือเราอ่านอะไรเราใช้ชีวิตแบบไหนเราก็จะอยู่ในโลกหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่โลกทั้งใบไงมันคือโลกของเราถ้าเราไม่ออกจากโลกของเราแล้วคนอื่นไม่ออกจากโลกของเขาอะค่ะเราก็จะห่างกันไปเรื่อยๆอะเห็นต่างคุยกันได้เห็นต่างไม่ใช่ความขัดแย้ง ที่เยอรมันอ่ะเขามีความเห็นต่างกันเยอะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นเยอะเหมือนกันในยุโรปอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มีแพลตฟอร์มหนึ่งชื่อว่า My Country Talk ก็คือเป็นการเหมือนแบบจับคู่คนเห็นต่างให้ได้มาคุยกันยุโรปอ่ะมันจะมีคนขับรถเนาะจากเมืองนึงไปหาเมืองนึงอะไรเอ๊ะแล้วคนไทยไม่ใช่วัฒนธรรมเราในการแบบถกเถียงแลกเปลี่ยนอ่ะ จะออกมาหรอจะลงทะเบียนไหม คือปรากฏการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเยอะมาก มีหลายคู่ที่ขับรถ แล้วก็พอรู้ว่าตัวเองบ้านไกลทั้งคู่อะไรเงี้ย ก็หาจุดตรงกลางที่จะไปเจอกัน หรือบางคนบ้านไกลมากๆ แต่ว่าคุยกันไปคุยกันมาหาช่วงวันและเวลาที่สะดวกอะเราก็เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นได้จากการพูดคุยจริงๆ แต่ว่าเราต้องมีความกล้าหาญแล้วก็ออกมาพูดคุยกันก่อนอะเป็น step แรกค่ะ
พระสงฆ์ในสังคมไทยเนี่ยมีอภิสิทธิ์ไหมคะ
ไม่มีศาสนาแต่ว่ามีกฎหมาย
เพราะมันมีภาพลวงตาของคำว่าสังคมไทยดูแลพระดี เวลาออกมาพูดบางเรื่องก็พูดไม่ได้เหมือนกันนะ
เห็นต่างคุยกันได้ เห็นต่างไม่ใช่ความขัดแย้ง ดังนั้นเราต้องสามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันได้อะเราเสพสื่ออะไรหรือเราอ่านอะไรเราใช้ชีวิตแบบไหนเราก็จะอยู่ในโลกหนึ่งทำให้เราคิดว่าโลกนั้นมันคือโลกทั้งใบอะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่โลกทั้งใบไงมันคือโลกของเรา ถ้าเราไม่ออกจากโลกของเรา แล้วคนอื่นไม่ออกจากโลกของเขาอะค่ะ เราก็จะห่างกันไปเรื่อยๆอะแล้วสังคมเราจะอยู่กันยังไง ถึงแม้ว่าจะมีหลายองค์กรพยายามที่จะทำเรื่องพื้นที่สาธารณะค่ะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยเกิดให้เราเห็นคราวนี้ถ้าเกิดว่ามันมีพื้นที่กลางให้คนได้มาคุยกันน่ะมันก็จะเป็นสะพานเชื่อมเนาะให้เราได้สร้างความเข้าใจพี่คิดว่าการสร้างความเข้าใจแบบนี้มันจะลดความเสี่ยงในอนาคตที่เราจะมีความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้น เป็นคำถามที่เจอบ่อยมาก เราต้องมีคนกลางไหม เราคิดว่าไม่จำเป็นต้องมี ถ้าการที่มาได้คุยกันน่ะ แล้วไม่ต้องมีคนอื่นนะคะ เราจะไม่เกรงเนาะ เวลาที่มันมีคนอื่นอยู่ตรงกลางอ่ะ บางทีเราก็เหมือนกับเราต้อง perform อ่ะ เราต้องแสดงท่าทางอะไรแบบนึง แต่ถ้าเราอยู่กันสองคนนะคะ พี่คิดว่าเราเป็นตัวของตัวเองได้เยอะที่สุด เราก็คิดว่ามันเป็นพื้นที่หนึ่งที่ให้ฝึก แล้วก็การฝึกแบบนี้มันไม่ควรมีคนกลางที่มาบอกเราว่าเราต้องทำอะไร มันเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว แต่ว่าเราจะเอา10หลักการอันนั้นนะมาฝึกปฏิบัติให้มันเกิดขึ้นแล้วก็อยู่ในเนื้อในตัวเราได้ยังไง มีคนมาคุยแค่นี้ก็จริงอ่ะ แต่เราก็จะไม่หยุดเนาะ เราก็จะคุยต่อ คนที่เขาได้เพื่อนใหม่ไปแล้วอ่ะ เขาก็จะไปบอกต่อ พี่คิดว่าการรับฟังกันมันฟังง่ายอ่ะ แต่ว่ามันทำยากมาก ดังนั้นเราก็ต้องฝึกแล้วก็คุยกับคนที่แบบเห็นไม่เหมือนกับเราให้เยอะที่สุดอ่ะ